ปฏิบัติการปางหนุน กู่เต็งนาโย่ง การปะทะชายแดนพม่าที่ยังเต็มไปด้วยเรื่องเล่า สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThaiMyth ช่องที่พาคุณไปรู้จักประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าที่ลึกซึ้ง และความภูมิใจของชาติไทยในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่หนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดบนพื้นที่ชายแดนไทย พม่า กับเรื่องราวของปฏิบัติการปางหนุน กู่เต็งนาโย่ง การสู้รบที่เต็มไปด้วยความดุเดือด และการเสียสละเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเส้นเขตแดนไทย พม่าถึงยังคงเป็นจุดที่สร้างความตึงเครียดมาโดยตลอด เหตุการณ์ครั้งนี้อาจช่วยตอบคำถามนั้น และยังพาเราไปค้นพบว่ากองทัพไทยสามารถฟันฝ่าวิกฤตด้วยยุทธวิธีที่เฉียบขาด และความกล้าหาญได้อย่างไร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการสู้รบ แต่คือบทพิสูจน์หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคนที่มีต่อพื้นแผ่นดิน เรื่องราวของปางหนุนและกู่เต็งนาโย่ง จะพาคุณไปสัมผัสทั้งมิติของการทหาร ภูมิศาสตร์ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อยากให้คุณติดตามเรื่องนี้ไปจนจบครับ เพราะทุกฉาก ทุกเหตุการณ์ คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง และภูมิปัญญาของชาติไทย และอย่าลืมครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดสารคดีเรื่องใหม่ๆ ที่เราตั้งใจนำเสนอให้คุณ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปร่วมเดินทางในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไปด้วยกันเลยครับ พื้นที่แห่งประวัติศาสตร์ เทือกเขาแดนลาวที่ทอดยาวอยู่ระหว่างอำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย อาจดูเหมือนเป็นเพียงแนวเขาสูงชันที่โอบล้อมด้วยป่าไม้เขียวขจี แต่สำหรับผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์หรือการทหาร ชายแดนแห่งนี้กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ฐานปฏิบัติการปางหนุนและกู่เต็งนาโย่ง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ไม่ได้เป็นแค่จุดยุทธศาสตร์ของกองทัพ แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและพม่าที่มีความเชื่อมโยงกันมายาวนาน ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พื้นที่นี้กลายเป็นสมรภูมิรบสำคัญ กองทัพบกไทยและกองทัพพม่าต่างใช้กำลังอาวุธหนักปะทะกัน เพื่อยึดครองพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสำคัญทางยุทธศาสตร์ แต่อะไรทำให้พื้นที่นี้สำคัญจนต้องมีการเผชิญหน้าที่ดุเดือดเช่นนั้น ลองนึกภาพเขตแดนไทยพม่าที่มีเทือกเขาสูงเป็นเส้นแบ่ง ทั้งสองฝั่งถือแผนที่คนละฉบับ มองพื้นที่จากมุมมองที่ต่างกัน และที่สำคัญยังมีความซับซ้อนทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้เส้นแบ่งนี้ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นัก นี่จึงเป็นที่มาของความขัดแย้งหลายต่อหลายครั้งตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา แต่เหตุการณ์ปะทะครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้บริบท สำหรับกองทัพพม่า การลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธการใหญ่ในการกวาดล้างกองกำลังไทยใหญ่ หรือ เอส เอส เอ หรือฉานสเตทามี ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่พยายามต่อสู้เพื่อสิทธิของตนในรัฐฉาน ซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่นี้ ความขัดแย้งระหว่างกองทัพพม่ากับไทยใหญ่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และพื้นที่เทือกเขาแดนลาวที่มีภูมิประเทศซับซ้อน ก็กลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในการเผชิญหน้าของทั้งสองฝ่าย สำหรับฝ่ายไทย การรุกล้ำนี้ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างชัดเจน และเมื่อฐานปฏิบัติการปางหนุน ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทย ถูกยึดครองไปพร้อมกับทหารพราน สิบเก้า นายที่ถูกควบคุมตัว กองทัพไทยจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตอบโต้ด้วยปฏิบัติการที่รวดเร็วและหนักแน่น สิ่งที่น่าสนใจคือ ฐานปฏิบัติการปางหนุนและกู่เต็งนาโย่ง ไม่เพียงแต่สำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในฐานะพื้นที่ที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ระหว่างสองประเทศมาตลอดหลายยุคสมัย เส้นทางที่ทอดผ่านพื้นที่นี้ เคยเป็นทั้งเส้นทางการค้าสำคัญ และแนวป้องกันทางทหารที่ถูกใช้ตั้งแต่ยุคโบราณ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ปะทะที่ไม่เพียงแต่เป็นหน้าประวัติศาสตร์การทหาร แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนความเปราะบางของพื้นที่ชายแดน และบทบาทของประวัติศาสตร์ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ต้นเหตุ การเผชิญหน้าที่เลี่ยงไม่ได้ ถ้าจะเล่าถึงเหตุการณ์ปะทะครั้งสำคัญที่ฐานปฏิบัติการปางหนุนในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เราต้องย้อนกลับไปมองความซับซ้อนของสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยพม่ากันสักนิด บริเวณรัฐฉานที่อยู่ติดชายแดนไทยในเขตพม่าเป็นที่ตั้งของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอส เอส เอ ฉาน State Army ซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธที่เคลื่อนไหวอย่างแข็งขัน เพื่อแยกตัวออกจากการควบคุมของรัฐบาลพม่า นี่เป็นหนึ่งในความขัดแย้งภายในที่ยืดเยื้อมายาวนานของพม่า และเป็นเหตุผลที่ทำให้กองทัพพม่าจำเป็นต้องขยายอิทธิพลในพื้นที่นี้ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ในพื้นที่ฝั่งพม่า เพราะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชันของรัฐฉาน ทำให้กองทัพพม่าไม่สามารถใช้เส้นทางฝั่งตนเอง เพื่อโจมตี เอส เอส เอ ได้อย่างสะดวก พูดง่ายๆ คือพื้นที่ของไทยที่อยู่ติดชายแดนมีความได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์ ทั้งเรื่องระดับความสูงและเส้นทางลัดที่เชื่อมต่อกัน นี่จึงนำไปสู่การตัดสินใจที่สร้างความขัดแย้งในระดับระหว่างประเทศ เมื่อกองทัพพม่ารุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กองทัพพม่าเคลื่อนกำลังประมาณ สองร้อย นายเข้าสู่พื้นที่ฐานปฏิบัติการปางหนุน โดยไม่เพียงแค่ยึดฐานดังกล่าว แต่ยังจับตัวทหารพรานไทย สิบเก้า นายไว้เป็นตัวประกัน เหตุการณ์นี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้ฝ่ายไทยต้องตอบสนอง สำหรับกองทัพพม่า การยึดฐานปางหนุนไม่ใช่แค่เรื่องของการล้ำแดน แต่มันคือการตั้งฐานที่มั่น เพื่อใช้โจมตีกองกำลังไทยใหญ่ที่ปักหลักอยู่บริเวณฝั่งตรงข้าม นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศ แต่เป็นการต่อสู้ที่เกี่ยวโยงกับความขัดแย้งภายในของพม่าด้วย แต่ลองคิดดูสิครับ เมื่อประเทศหนึ่งล้ำแดนเข้ามาเพื่อจัดการกับปัญหาของตัวเอง ประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกล้ำแดนอย่างไทยจะอยู่เฉยได้อย่างไร การจับตัวทหารพรานถึง สิบเก้า นายยิ่งเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ไทยต้องดำเนินการอย่างจริงจัง เหตุการณ์นี้กินเวลาราวสามวัน แต่ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าทางการทหาร แต่ยังเกี่ยวโยงกับภูมิประเทศที่เป็นตัวแปรสำคัญ และความขัดแย้งที่ซับซ้อนระหว่างกองกำลังไทยใหญ่ และกองทัพพม่าที่คุกรุ่นมาอย่างยาวนาน ยุทธการตอบโต้เพื่อศักดิ์ศรี เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ฐานปฏิบัติการปางหนุน จังหวัดเชียงราย ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ถูกกำลังทหารพม่าราว สองร้อย นาย จากกองพันทหารราบเบาที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด รุกล้ำเข้ามาและยึดครอง โดยใช้ฐานนี้เป็นที่มั่นในการโจมตีกองกำลังไทยใหญ่ หรือ เอส เอส เอ Shan State Army ในพื้นที่ฝั่งพม่า สถานการณ์ทวีความตึงเครียด เมื่อทหารพม่าจับตัวทหารพรานไทยจำนวน สิบเก้า นายที่ประจำการอยู่ในฐาน ในขณะเดียวกันก็ใช้พื้นที่ยุทธศาสตร์ของฐานนี้ในการวางแนวป้องกัน พร้อมเสริมกำลังด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด และอาวุธหนักอื่นๆ ข่าวการยึดฐานถูกส่งไปยังกองบัญชาการกองทัพภาคที่ สาม ทันที พลโทวัฒนชัย ฉายเหมือนวง แม่ทัพภาคที่ สาม ในเวลานั้น ไม่รอช้าที่จะสั่งการตอบโต้ โดยออกคำสั่งให้ดำเนิน ปฏิบัติการยึดคืนฐานปางหนุน เพื่อช่วยเหลือกำลังพลไทยและฟื้นฟูอธิปไตยของชาติ แผนปฏิบัติการพิเศษ คืนฐานปางหนุน ช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาที กองร้อยจู่โจมจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ซึ่งประกอบด้วยทหารฝีมือเยี่ยมของกองทัพไทย ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่เข้าสู่ฐานปางหนุน กำลังพลนี้นำโดยพันเอกสุภฤกษ์ สถาพรผล เสนาธิการกองกำลังผาเมืองในขณะนั้น เพื่อให้การปฏิบัติการนี้สำเร็จ ทหารไทยได้รับการสนับสนุนด้วยยุทโธปกรณ์ระดับสูง ทั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ซึ่งตั้งอยู่บนดอยวาว ที่มีความสูง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร รวมถึงรถถังเบา เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวในพื้นที่ภูเขา ทีมจู่โจมเคลื่อนที่อย่างระมัดระวังผ่านแนวป่าทึบ และภูมิประเทศที่ซับซ้อน พร้อมเสี่ยงชีวิตเข้าเผชิญหน้ากับแนวป้องกันของพม่า การปะทะที่ตามมานั้นดูเดือด ท่ามกลางเสียงกระสุนที่ดังสะท้อนไปทั่วหุบเขา แต่ภายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ทีมสามารถเจาะแนวป้องกันของพม่า และช่วยเหลือทหารพรานไทยทั้ง สิบเก้า นายออกมาได้อย่างปลอดภัย ยกระดับการโจมตี ยึดคืนฐานปางหนุน เมื่อแสงแรกของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยังไม่มาถึง เสียงก้าวเท้าของกองร้อยจู่โจมจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้เคลื่อนไปในความมืด พวกเขาเริ่มต้นปฏิบัติการตั้งแต่เวลา สามนาฬิกา โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือการเจาะแนวป้องกันของทหารพม่าที่บริเวณฐานปฏิบัติการปางหนุน การเคลื่อนกำลังครั้งนี้ไม่ได้อาศัยเพียงความกล้าหาญ แต่ต้องการการวางแผนที่แม่นยำ กองกำลังจู่โจมแบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองส่วน หนึ่งคือการเข้าปะทะแบบประชิด และอีกหนึ่งคือการซุ่มยิงเพื่อสกัดกำลังเสริมของพม่าที่มุ่งหน้ามา ทั้งสองฝ่ายต่างแลกกระสุนกันในความมืด เสียงปืนดังสะท้อนไปทั่วแนวหุบเขา เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที แม่ทัพภาคที่สามพลโทวัฒนชัย ฉายเหมือนวง สั่งการขั้นเด็ดขาด กองกำลังผาเมืองได้รับคำสั่งให้ระดมยิงถล่มฐานปฏิบัติการปางหนุนทันที ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที่ตั้งอยู่บนดอยวาวเป็นด่านหน้าสำคัญ กระสุนแต่ละลูกที่ยิงออกไปเป้าหมายชัดเจน นั่นคือทำลายกำลังข้าศึกที่เหลือประจำการในฐาน การโจมตีด้วยปืนใหญ่นั้นสร้างความสูญเสียอย่างหนักให้กับกองทัพพม่า นายทหารระดับพันโท ซึ่งเป็นผู้บัญชาการในพื้นที่ถูกสังหารพร้อมผู้ใต้บังคับบัญชาอีกประมาณ สิบ นาย ฐานปฏิบัติการปางหนุนกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของการยิงสนับสนุน ทั้งปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ถูกนำมาใช้จนสถานการณ์เริ่มเอียงมาทางฝ่ายไทย การเผชิญหน้าที่ขยายวงกว้าง ฝ่ายพม่าซึ่งตระหนักถึงความเสียหาย ได้พยายามส่งกำลังเสริมจากเมืองเชียงตุงอย่างเร่งด่วน รวมถึงรถถัง ที ห้าสิบสอง หลายคันที่ถูกลำเลียงมายังแนวหน้า แต่ฝ่ายไทย ซึ่งมีระบบข่าวกรองที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถรับรู้การเคลื่อนไหวเหล่านี้ล่วงหน้า กองกำลังเสริมของไทย ซึ่งประกอบด้วยรถถังเบา เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง สกอร์เปียน และกำลังพลจากกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ถูกส่งเข้าสนับสนุน การปะทะไม่เพียงจำกัดอยู่ที่ฐานปางหนุน แต่ขยายตัวออกไปตลอดแนวชายแดน ระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งรวมถึงพื้นที่ที่เป็นฐานปฏิบัติการกู่เต็งนาโย่งในปัจจุบัน การปะทะในแนวนี้นับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์การสู้รบที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ชายแดนไทยพม่า ยุทธวิธีที่เหนือชั้น ฝ่ายไทยไม่เพียงแต่ตั้งรับอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังรุกไปข้างหน้าอย่างชาญฉลาด แนวคิดยุทธศาสตร์ของแม่ทัพภาคที่สาม ที่มุ่งเน้นการใช้อาวุธหนักเพื่อกดดันคู่ต่อสู้นั้นได้ผลเต็มที่ ฐานบัญชาการทางยุทธวิธีของพม่า ซึ่งตั้งอยู่ในฝั่งประเทศพม่า ถูกโจมตีจนละลายทั้งฐาน การสูญเสียครั้งใหญ่ของฝ่ายพม่า ไม่ได้มีเพียงการเสียชีวิตของผู้บัญชาการระดับพันโท และกำลังพลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงขวัญกำลังใจของทหารที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกัน กองกำลังไทยยังคงรักษาความเป็นระเบียบในแนวรบ และสามารถยึดฐานปางหนุนคืนได้อย่างสมบูรณ์ การเจรจาหยุดยิง เมื่อถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา กองทัพพม่าตัดสินใจขอเจรจาหยุดยิง เนื่องจากสูญเสียกำลังพลกว่า ยี่สิบ นาย และต้องการรักษากำลังส่วนที่เหลือ ฝ่ายไทย ซึ่งยังคงรักษาแนวรบอย่างแข็งแกร่ง ตอบรับการเจรจา แต่ยังคงวางกำลังในพื้นที่ต่อไป เพื่อป้องกันการลุกล้ำซ้ำอีก ทหารไทยที่ถูกจับหนึ่งนาย และทหารพม่าที่ถูกฝ่ายไทยจับกุมหนึ่งนาย ต่างได้รับการปล่อยตัวหลังจากการเจรจานี้ ผลลัพธ์และความสำคัญ การยึดคืนฐานปางหนุนไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติการทางการทหาร แต่มันสะท้อนถึงความสามารถของกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างสมศักดิ์ศรี ปฏิบัติการครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยรบพิเศษ ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำ นี่คือยุทธการที่ย้ำเตือนว่าการปกป้องชาติไม่ใช่เรื่องของอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการวางแผนที่รอบคอบ การทำงานเป็นทีม และความกล้าหาญของทุกคนที่ร่วมต่อสู้ในสนาม ผลกระทบและมรดกของความขัดแย้งกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาหลังจากเหตุการณ์ปะทะที่ปางหนุนและกู่เต็งนาโย่ง เสียงปืนอาจเงียบลงแล้ว แต่ร่องรอยของความขัดแย้งยังคงชัดเจนในหลายมิติ โดยเฉพาะเรื่องของเส้นเขตแดนที่ยังคงไม่ชัดเจนระหว่างไทยและพม่า ลองนึกภาพพื้นที่ชายแดนที่แบ่งด้วยเทือกเขาสูง และแม่น้ำที่คดเคี้ยว ทั้งสองประเทศต่างถือแผนที่กันคนละฉบับ และมองเส้นเขตแดนจากมุมมองที่ต่างกัน ความคลาดเคลื่อนนี้เองที่นำไปสู่ข้อพิพาทในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะไม่มีการใช้กำลังรบตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา แต่การวางกำลังทหารในพื้นที่ชายแดนยังคงดำเนินอยู่ หนึ่งในมรดกสำคัญที่เหตุการณ์ปางหนุนทิ้งไว้ คือการสร้างกรอบความสัมพันธ์ระหว่างไทยและพม่าที่ทั้งสองฝ่ายต้องเดินหน้าปรับสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตยและความร่วมมือในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน แต่ความท้าทายไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับระหว่างรัฐ ปัญหาชายแดนที่ยืดเยื้อและเชื่อมโยงกับกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ กรณีของว้าแดง หรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ United Wa State Army ที่เขาหัวม้า อำเภอป่ายอ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นตัวอย่างล่าสุดที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของปัญหาชายแดนไทยพม่า กลุ่มติดอาวุธว้าแดง ซึ่งเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ทรงอิทธิพลที่สุดในรัฐฉาน ได้เคลื่อนย้ายมาตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยและพม่า สถานการณ์ที่เขาหัวม้าทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับเส้นเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจนในพื้นที่นี้ ความเปราะบางในพื้นที่ชายแดนจึงไม่ได้เป็นเพียงปัญหาของสองประเทศ แต่ยังเกี่ยวโยงกับกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ ซึ่งมีเป้าหมายและอำนาจต่อรองที่ต่างกัน โจทย์ที่ท้าทายและแนวทางในอนาคต ปัญหาชายแดนไทยพม่า ไม่ว่าจะเป็นกรณีปางหนุนหรือว้าแดง ล้วนสะท้อนถึงความจำเป็นในการมีความร่วมมือในระดับระหว่างประเทศ และประชาคมโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปรับปันเส้นเขตแดนที่ชัดเจน การแก้ไขปัญหานี้จำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจในมิติทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และมิติของกลุ่มชาติพันธุ์ และแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและพม่าจะเปลี่ยนผ่านไปตามยุคสมัย แต่การสร้างกลไกการเจรจาที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการพัฒนาพื้นที่ชายแดนให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยลดความขัดแย้ง และหลีกเลี่ยงเหตุการณ์รุนแรงในอนาคต นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นเขตแดน แต่เป็นบททดสอบว่าทั้งสองประเทศจะสามารถเดินหน้าร่วมกันในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีได้หรือไม่ ในพื้นที่ที่ทั้งทรัพยากรและผลประโยชน์ยังคงเป็นเดิมพันสำคัญ ปฏิบัติการปางหนุน กู่เต็งนาโย่ง ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย แต่เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคนในการปกป้องผืนแผ่นดิน ไม่ว่าจะผ่านมากี่ทศวรรษ ความกล้าหาญและความเสียสละของทหารไทยในครั้งนั้น ยังคงส่งต่อเป็นบทเรียนสำคัญถึงทหารรุ่นใหม่ และยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่เรามีร่วมกันในฐานะคนไทย ในการรักษาอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติ แต่ประวัติศาสตร์ไม่ได้จบลงเพียงแค่การต่อสู้หรือชัยชนะ หากแต่เป็นบทเรียนที่เราทุกคนต้องร่วมกันเรียนรู้ และใช้มันเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับพื้นที่ชายแดนไทยพม่า ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพและความร่วมมือ และนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอใน ThaiMyth พื้นที่ที่เราได้ถ่ายทอดเรื่องราวของชาติไทยในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หากคุณเห็นคุณค่าของเรื่องราวเหล่านี้ หรืออยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาและเผยแพร่ความภูมิใจของไทย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ และเรายังมีอีกหลายเรื่องราวที่รอให้คุณค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์การทหาร หรือเรื่องเล่าชายแดนที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งและน่าทึ่ง แล้วคุณล่ะ มีเหตุการณ์ไหนในประวัติศาสตร์ที่อยากให้เราถ่ายทอดในตอนต่อไป คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เราอยากฟังเสียงจากคุณ เพราะประวัติศาสตร์ไทยไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือรากเหง้าที่เชื่อมโยงเราทุกคนเข้าด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ใน ThaiMyth กับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความภูมิใจของชาติไทย สวัสดีครับ